ติ่งข่าวสวัสดีครับสาวแบงค์นี่เคยเป็นอาชีพในฝันของสาวไทยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะสาวๆพากันกดดันแล้วก็ลาออกจากการเป็นสาวแบงค์ฮะเพราะข่าวว่าโดนบังคับให้ขายประกันนะครับ
โอ้โห ลาออกกันให้พรึบเลยตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียด้วย
ครับ ฮะ
ก่อนจะไปเรื่องนี้ พี่ติ่งเคยมีอะไรอะไรกับสาวแบงค์บ้างไหมคะ
ไม่มีอะไรนะผมเคยจีบสาวแบงค์นะเป็นแฟนกันนะฮะสมัยก่อนโอ้โหอย่างเท่นะครับโหรถเมล์ไปนะครับไปรอเขากินข้าวเที่ยงฮะเขาเนี่ยนั่งรถเก๋งแล้วนะฮะผมนี่ยังโหรถเมล์อยู่เลยฮะไปจีบเขาครับแล้วก็ได้เป็นแฟนกันตั้งมานับไม่กี่เดือนนะฮะต่อมาผมไปธนาคารที่ไรเนี่ยผมเจอสาวแบงค์เนี่ยโปรยยิ้มหวานให้ผมนะผมก็นึกว่าเขาคงชอบผมนะฮะก็แอบเคลิ้มครับที่ไหนได้ครับจะขายประกันกูครับ
โดนตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหมคะประกันเนี่ยตกลงประกันเนี่ยมันดีหรือไม่ดีพี่ติ่งทำไมพอจะต้องขายประกันแล้วต้องลาออกอะ
ครับ ครับ นี่ฮะคือความคิดนะ mindset เรื่องประกันของบ้านเราเนี่ยมันแปลกประหลาดนะครับการออมเงินการทำประกันนี่เป็นเรื่องที่ดีมากนะและรัฐบาลที่ก้าวหน้าทั่วโลกเขาสนับสนุนให้ประชาชนทำประกันครับสนับสนุนให้ประชาชนออมเงินครับมันจะช่วยแบ่งเบาภาระรัฐบาลแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงในชีวิตนะครับแต่บ้านเราเนี่ยมันแปลกฮะที่การขายประกันเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่คนเนี่ยนะกลัวและก็แขยงกันนะครับ
ก็ดีแต่ว่าเงินมันต้องเอาไปใช้อย่างอื่นไหนจะต้องเก็บออมไหนจะต้องเอาไปใช้จ่ายไหนจะอยากรวยก็เอาต้องเอาไปลงทุนอีกอะพี่ติ่ง
ครับถ้าคุณอยากรวยก็ต้องวางแผนการใช้เงินนะครับและการวางแผนการใช้เงินนี่มีประกันอยู่ในทุกขั้นตอนเลยนะครับอย่างเช่นสี่ข้อสำคัญนะฮะของคนที่เขาวางแผนเรื่องการเงินนะครับหนึ่งนะฮะเขาต้องกำจัดความเสี่ยงก่อนนะครับแล้วเขาถึงจะไปลงทุนนะฮะหลังจากลงทุนแล้วถึงจะมีเงินออมนะครับเก็บออมและสุดท้ายคือการใช้จ่ายครับแต่ถ้าคนไม่วางแผนก็จะเริ่มจากการเอาหลังมาหน้านะฮะเอาเงินได้เงินมาก็ใช้จ่ายก่อนเนี่ยนะฮะใช้จ่ายเสร็จแล้วค่อยไปเก็บออมฮะและเก็บออมได้พอสมควรก็ค่อยจะเอาไปลงทุนพอลงทุนไปแล้วนะฮะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเป็นโรคเป็นภัยอะไรขึ้นมานะฮะเงินที่ทำมาทั้งหมดเจ๊งภายในพริบตาฮะนี่เห็นไหมทั้งสองแบบนี้เวลามันเจอกันเราจะเห็นว่าเงินประกันนั้นมันสำคัญครับ
อ้าวก็ถ้ามันดีขนาดนั้นจริงๆก็ควรจะต้องทำทุกคนเลยสิพี่ติ่งคนไทยเจ็ดสิบสองล้านคนอะ
แต่ถ้าโลกมันเป็นอย่างนั้นนะฮะประเทศไทยก็เป็นยูโทเปียไปแล้วนะครับคุณหยกครับคนที่ซื้อประกันส่วนมากก็เป็นคนชั้นกลางฮะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะฮะคุณคุณท่านท่านผมผมเนี่ยนะฮะคืออยู่ไปแบบใบรู้อาทิตย์รู้ใต้เนี่ยนะฮะแต่ต้องจำเป็นต้องมีความมั่นคงจำเป็นต้องมีการ ลงทุนจำเป็นต้องมีการกำจัดความเสี่ยงนะครับในขณะที่คนจนเนี่ยนะฮะจะกินเข้าไปวันๆนะข้าวสารจะกรอกหม้อก็ยังจะไม่ไหวเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับคนจนก็ยังมีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้ามีบัตรทองไว้รองรับเขานะครับส่วนคนรวยสุดๆเนี่ยนะฮะพวกนี้เขาไม่มีฮะเขาจะต้องใช้วงเงินเท่าไหร่ฮะในการประกันนะฮะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นเรื่องประกันวินาศภัยประกันค่าเงินนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือคนชั้นกลางที่ทำมากพวกนี้ผันผวนนะและก็ต้องวางแผนชีวิตให้ดีนะผิดแผนเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้นนะครับ
แต่ก็เข้าใจนะพี่ติ่งเรื่องประกันถ้าพี่พูดแบบนี้ที่ไม่เข้าใจคือธนาคารเรารู้กันว่าเอาเงินไปฝากไปถอนทำไมต้องขายประกันด้วย
ธนาคารเอาเงินมาเก็บอย่างเดียวมันจะมีรายได้งอกเงยขึ้นมาได้ยังไงล่ะคุณหยกครับนะเพราะฉะนั้นธนาคารเขาก็ต้องปล่อยกู้ฮะต้องขายผลิตภัณฑ์ต้องเอาเงินฝากไปลงทุนเพื่อจะได้มาจ่ายดอกเบี้ยพวกคุณนะฮะนะในตลาดทุนตลาดหุ้นตราสารหนี้นะฮะและเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยนิยมฝากกันเพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำใช่ไหมธนาคารต้องอยู่รอดครับสุดท้ายหวยก็เลยมาออกที่การขายประกันนี่แหละครับ
อ่ะก็คือธนาคารต้องระดมทุนก็ต้องให้พนักงานไปขายประกันหยกเคยเจอแบบนี้แหละนะพี่ติ่ง
ครับ
เอาเงินไปฝากปรากฏว่าพอเห็นว่าเออหยกเอาเงินไปฝากพี่หนูไม่พูดอะไรเยอะเลยนะขอร้องหนูอยากไปญี่ปุ่นซื้อประกันหนูเล่มนึงหนูได้ไปแล้วพี่เขาต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ ครับอันนั้นทำขนาดนั้นนะดีนะฮะดูแล้วดูน่ารักดีนะฮะเราซื้อไม่ซื้ออยู่ที่เรานะแต่ถ้าโดนหลอกลูกค้านี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะถ้าไปเจอคนแก่เราต้องหลอกคนแก่ให้ทำประกันนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นทั้งหมดนี้เป็นความกดดันของพนักงานธนาคารหรือสาวแบงค์นะครับจนกระทั่งถึงกับต้องออกเลยนะฮะบางคนบอกว่ามันเหมือนกับเป็น เค พี ไอ วัดเลยนะฮะว่าจะต้องถูกตั้งยอดนะฮะตั้งเป้าในการขายนะครับเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้นะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับไม่มีนะการตั้ง เค พี ไอ เรื่องการขายประกันให้กับธนาคารทั้งประเทศนะครับแล้วแม้แต่ธนาคารก็ออกมาชี้แจงแล้วเช่นเดียวกันว่าไม่มี เค พี ไอ นะฮะ สาวๆที่เคยทำงานแบงค์ที่กลายเป็นอดีตแล้วก็บอกว่าแน่นอนฮะ เค พี ไอ เนี่ยมันไม่ได้มาเป็นลายลักษณ์อักษรนะแต่มันเป็นพฤตินัยครับเช่นเย็นๆเวลาเลิกงานเจ้านายเดินตามโต๊ะเลยนะครับว่าวันนี้ได้ยอดขายหรือไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้จะต้องทำยังไงนี่เขาเรียกว่าการกดดันนะครับหรือแม้แต่การย้ายแผนกย้ายพื้นที่การทำงานนี่ก็เป็นความกดดันอีกชนิดหนึ่งที่เขาเจอนะครับแล้วก็ต้องทำงานหนักขึ้นทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะหนักเข้านะครับถ้าขายไม่ได้ไม่มียอดสุดท้ายทำไงฮะต้องซื้อเองครับไม่งั้นก็ต้องให้พ่อแม่ซื้อให้เพื่อนฝูงซื้อญาติพี่น้องซื้อเอาเข้าไปเข้ามานะฮะเดินไปไหนมาไหนนี่พี่น้องกระจายไปคนละทิศละทางเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นความกดดันทั้งหมดที่สาวแบงค์เจอนะครับ
สุดท้ายแล้วนะพี่ติ่งให้พี่ติ่งเวทให้หน่อยงานนี้ใครได้ใครเสียมากน้อยแค่ไหน
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นนะฮะมันเป็นธุรกิจที่ดีนะฮะมันเป็นเรื่องที่ดีและควรสนับสนุนด้วยนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะคุณดูดีๆนะครับลูกค้าได้อะไรจากการขายประกันลูกค้าได้ลดความเสี่ยงนะครับได้ลงทุนนะได้ความมั่นคงในอนาคตนะครับ คนขายได้อะไรครับ คนขายที่รักการขายที่ชอบพูดจาที่รักความมั่นคง ได้เงินมากกว่าเดิมได้คอมมิชชั่น มีโอกาสที่จะรวยนะฮะมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับ ในขณะที่บริษัทประกันก็ดีธนาคารก็ดี ก็ได้กำไรกำไรได้เงินไปลงทุนมากมายมหาศาลจากธุรกิจนี้นะครับ รัฐบาลได้อะไรครับ รัฐบาลก็ได้ความมั่นคงได้ลดความเสี่ยงในการที่จะดูแลประชาชนในอนาคตนะฮะและสร้างวินัยการออมสร้างคุณภาพชีวิตให้ประชาชน ก็ดูทั้งสี่ส่วนเหมือนจะ happy ending แล้วใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายทำไมยังมีพนักงานธนาคารออกมาบ่นนะครับผมคิดว่ามันเป็นเพราะเขาไม่ได้เต็มใจที่จะทำนะฮะและเขาไม่ได้สมัครใจทำนะครับคุณไม่นึกถึงคนแก่ที่โดนหลอกซื้ออีกนะฮะนั่นก็ไม่ได้เต็มใจจะทำไม่ได้ความรู้ที่ครบถ้วนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับและสุดท้ายมันก็อีหลอบเดิมนะครับเราเนี่ยไม่รู้เป็นไรนะฮะชอบบังคับคนมากกว่าให้คนสมัครใจแล้วทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
เลือกหลังคาต้องเลือกสเปคที่ใช่ เลือกหลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแซกซ์ได้มาตรฐานระดับโลก ทนทานไม่ผุกร่อน รับประกัน สิบสอง ปี